ห้า วิธีสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิตของเรา ช่วยให้เรามีเป้าหมาย และมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองสามารถทำได้หลายวิธี ในที่นี้จะแนะนำ ห้า วิธีง่ายๆดังนี้ หนึ่ง สิ่งแรกที่ผู้สร้างจะแนะนำคือถามตัวเองว่า เราต้องการแรงบันดาลใจในด้านไหน อาจเป็นแรงบันดาลใจในด้านการทำงานความรักสุขภาพหรืออื่นๆ เมื่อเรารู้แล้วว่าต้องการแรงบันดาลใจในด้านไหนเราก็จะสามารถค้นหาแรงบันดาลใจที่ตรงกับความสนใจของเราได้ เมื่อเราทำสิ่งที่ตัวเองชอบและสนใจเราจะรู้สึกสนุก และมีความสุข ซึ่งจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้เราทำต่อไปได้ สอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและท้าทาย การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและท้าทายจะช่วยทำให้เรามีแรงผลักดัน ที่จะพยายามทำมันให้สำเร็จ เมื่อเรารู้แล้วว่าต้องการแรงบันดาลใจในด้านไหน เราก็สามารถเริ่มค้นหาแรงบันดาลใจจากสิ่งต่างๆ ในชีวิตได้แรงบันดาลใจ อาจมาจากประสบการณ์ส่วนตัวเช่นความล้มเหลว หรือความสำเร็จแรงบันดาลใจ อาจมาจากคนรอบข้างเช่นพ่อแม่ครูหรือเพื่อนแรงบันดาลใจ อาจมาจากสื่อต่างๆ เช่นหนังสือภาพยนตร์ หรือเพลงแรงบันดาลใจ อาจมาจากกิจกรรมต่างๆ เช่นการท่องเที่ยวหรือการทำกิจกรรมอาสาสมัคร สาม เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอลงมือทำตามแรงบันดาลใจ เมื่อเราพบแรงบันดาลใจแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลงมือทำตามแรงบันดาลใจนั้น การลงมือทำจะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมาย และทำให้แรงบันดาลใจของเราเป็นจริงได้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเปิดโลกทัศน์ของเรา และทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ สี่ ใช้เวลาอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จอย่ากลัวที่จะล้มเหลวทุกคนย่อมมีล้มเหลว เป็นธรรมดาสิ่งสำคัญคืออย่ากลัวที่จะล้มเหลว เมื่อเราล้มเหลวเราก็ควรเรียนรู้จากความผิดหวัง และพยายามอีกครั้ง การใช้เวลาอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากประสบความสำเร็จเช่นกัน ตัวอย่างนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเคยผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้าง อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมคือความยากจนครับ ครอบครัวมีฐานะยากจนมาก ต้องทำงานตั้งแต่เด็กเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ตอนนั้นรู้สึกท้อแท้และหมดหวังแต่ผมก็ไม่ยอมแพ้มุ่งมั่นที่จะทำงานหนักเพื่อยกระดับชีวิตของตัวเอง คุณคิดว่าอะไรคือแรงผลักดันให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคได้ครับ แรงผลักดันของผมคือความฝันครับ ผมใฝ่ฝัน ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับตัวเองและครอบครัว เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจน ผมก็พร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ จากเรื่องราวตัวอย่างเราได้เห็นแล้วว่าความยากลำบากไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้า หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังท้อแท้หรือหมดหวังขอให้ทุกคนสู้ต่อไปและอย่ายอมแพ้ต่อความฝันของตัวเองนะครับ ห้า หมั่นขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิต การจดจำและขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตจะช่วยให้เรารู้สึกมีความสุขและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ชีวิตที่ยังมีชีวิตยังเป็นความฝันของคนนับล้าน จงพอใจมีความสุขทุกช่วงเวลาของชีวิต ลองเอาห้าวิธีนี้ไปปรับใช้กับตัวเองดูนะครับ รับรองว่าคุณจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอน หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่กำลังท้อแท้หรือหมดหวัง ขอให้ทุกคนสู้ต่อไปและอย่ายอมแพ้ต่อความฝันของตัวเองมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับ การสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนชีวิตของเรา หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้สำเร็จ เป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ